ดีครับ
อืมค่ะในส่วนของ future ที่บอกเมื่อเช้านี้ก็ไม่ให้ทำอะไรนะฮะเพราะพี่นิพนธ์พูดถึง
ครับ
future อย่างหนักเมื่อเช้าทีนี้ตัว
ครับ
future เองนะคะสถานการณ์ก็คือตอนนี้หลุดมาอยู่ที่ เก้าสามสองค่ะ
คือในในในพอมันหลุดปิดต่ำกว่าเก้าห้าเจ็ดอ่ะมันเป็นเด้ง short หมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็แถวแถวนี้ก็เด้งมาก็แถวนี้ก็ short นะฮะ
ตอนนี้มันไม่ได้เด้งมันย่ออยู่ฮะ
อ๋อมันเราดูแท่งเลยถ้าเราจะเล่นนะ
ค่ะ
ก็คือแท่งเนี้ย ก็คือมันเด้งขึ้นมาสูงสุดมันเก้าสามเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะเก้าสามเจ็ด
ถ้ามันเด้งขึ้นไปถึงเราก็ต้อง short นะฮะ
short ฮะ
เป็นเด้ง short
โอเค อันนี้ชัดเจนแล้วเหรอฮะ เป็นขา short ลง
short ตั้งแต่มันปิดต่ำกว่าเก้าห้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ที่พูดบ่อยๆว่า stop loss เก้าห้าเจ็ดนะฮะตรงนั้นเนี่ยเป็น
ค่ะ
short แล้วนะฮะ
ค่ะ
คือต้องเป็นเด้ง short นะไม่ใช่ย่อ long แต่การลงเนี่ยก็ก็แบบค่อยๆซึมลงนะฮะ
ค่ะ
คิดว่าลงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งตลาดนะครับ
ค่ะ พรุ่งนี้น่าจะ
แล้วก็สัปดาห์หน้าน่าจะ rebound ได้นะครับ
อ่าสัปดาห์หน้า
เราดู low เดิมนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
พันสามร้อยห้าสิบนะฮะ
พันสามร้อยห้าสิบค่ะโลเดิมค่ะ
ใช่ครับ
ว่าจะลงไปแล้วเด้งไหมใช่ไหมคะ
แล้วเด้งฮะครั้งนี้เด้งครับ
อืมค่ะค่ะ
ทฤษฎีต้องเด้งอีกหนึ่งครั้งนะฮะ
ค่ะ อืม
คือลงไปหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหรือว่าหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดเลยที่โลเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเด้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เด้งเด้งแน่ครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวทฤษฎีต้องเด้งฮะ
สัปดาห์หน้า ฮะ
ต้องเด้งอยู่แล้ว
มันเด้งจากพันสามห้าศูนย์มันเด้งมาพันสี่
แต่เด้งอาจจะเด้งไม่แรงมากอาจจะเด้งได้แค่ได้พันสี่พันสี่ร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยตรงที่หลุดมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะพันสี่ร้อยยี่สิบที่หลุด
จะเด้งได้ไม่มากนะครับ แล้วคราวนี้ลงวันนี้ถ้าแล้วถ้าวกกลับลงวันนี้จะลงลึกแล้วนะฮะ
หลุด อืม ก็ไปพันสองพันสาม
ก็ก็เราเราคาดประมาณ ลงไงก็แล้วแต่แต่ตอนปิดนะนะครับ อาจจะประมาณพันสองร้อยแปดสิบนะฮะ
ค่ะ
แต่ระหว่างวันอาจจะลงไปพันสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงปิดอาจจะเป็น แปดสิบนะฮะแถวๆนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ถ้ารอบนี้ใครขายหุ้นไม่ทันเนี่ยก็ต้องรอนะฮะ
ค่ะ
แต่เด้งขึ้นมาต้องขายนะครับ
รอยังไงคะ
เราจะเด้งไปขายสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เก็บเตรียมเงินเก็บไว้ไปซื้อเดือนกันยานะฮะ
ค่ะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
รอเด้งสัปดาห์หน้าคอยว่ากันนะฮะ
ใช่ใช่
เมื่อเช้าพี่นิพนธ์พูดว่า ถ้าใครติดหุ้นตัวเล็กให้ให้ล้างพอร์ตเลยทุกคนก็ตกใจ
ครับต้องดูรายตัวอย่าง ยู วี ตรงเนี้ยเป็นซื้อแล้วนะฮะ
เอา ยู วี นี่เป็นซื้อนะคะ
ตรงนี้เป็นซื้อแล้วครับ
เอามีมีพี่ที่โทรมาถามบอกว่าคุณม่อนติดสิบห้าบาท แล้ว ยู วี ตอนนี้มันหกบาท จะ
อ่าหกบาทเป็นเป็นที่ซื้อนะฮะ
ควรที่จะซื้อใช่ไหมฮะ
อ่าคือแท่งนี้เป็นแท่งบอลลูนสูใหญ่แบบพวกนี้มีโอกาสที่ที่จะเป็นโดจิแล้วก็จะขึ้นต่อนะฮะแต่ขึ้นเราก็ไม่ใช่คาดว่าขึ้นไปสิบห้าบาทนะครับ
อืม ไม่ถึงสิบห้า
อ่ามันจะขึ้นไปป่ามันมันหลุดจากแปดบาทเก้าสิบลงมามันจะขึ้นไปแถวๆนั้น
แปดบาทเก้าสิบอยู่บริเวณนั้น
ใช่แปดบาทเก้าสิบจากหกบาทนี่ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อ
มันก็เยอะได้เยอะนะครับคือถ้าเรากล้าทำนะฮะแต่ไม่ใช่เวลามา
อ๋อ
short ตรงนี้นะครับ
อ๋อ Short คือทิ้งล้างพอร์ตไม่ใช่แล้ว ยู วี ถ้าท่านติดสิบห้าบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับ
เออ
ยู วี ตรงนี้เป็นเป็นซื้อคืนแล้วนะฮะ
ซื้อคืนเหรออ๋อแล้วไปอ่ะท่านที่เราฟังอยู่นะคะชัดเจน
ใช่อย่างรอบรอบคุณม่อนจำได้ครับที่บอกว่าขึ้นไปสิบเอ็ดขึ้นไปสิบอ่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะถ้าคือตรงนั้นน่ะมันเป็น short หมดเลยนะฮะเพราะมันไม่ผ่าน
อืม
trend line คือมันไม่ผ่านสิบสี่บาทเนี่ยแล้วมันลงมาเนี่ยเรา
ค่ะ
short ลงมาตรงนี้เราต้องซื้อคืนแล้ว
อืม
เราอย่าเอเอไม่ซื้อคืนนะครับ
ค่ะ
มันต้องมันเรา short ไปที่เพราะหุ้น ยู วี พวกนี้เป็นหุ้นที่ short แล้วซื้อคืนทั้งหมดคือการปรับพอร์ตมันมีสองอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีก็คือหุ้นบางตัวต้องขายทิ้งเลยเพื่อเงินไปซื้อหุ้นตัวอื่นนะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นแบบ ยู วี หุ้นอะไรพวกนี้มันเป็นหุ้นที่มันมี value ของมันนะครับ
ค่ะ
เราต้องใช้วิธี short แล้วลงมาซื้อกลับ
ค่ะ
นะครับทำได้ทำต้องทำแบบนั้นนะครับ
ฮะก็คือขาย
อย่าอย่า short แล้วทิ้งเลยนะฮะ
อืมขายได้เท่าไหร่แล้วเก็บมารอซื้อข้างล่างให้ได้มากขึ้น
ใช่ใช่คราวนี้คราวนี้ถ้าเราเราเราไม่เคยทำอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีใครทำเป็นหรอก
มันทำใจไม่ได้ที่จะ loss ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออมันทำไม่เป็นเราก็จะรอให้ถึงเท่าทุน
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยหรือว่าเราก็จะใช้วิธีการซื้อเฉลี่ย
ค่ะอ่า
ที่หกบาทอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีที่ไม่ถูก
ใช่ อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเราไม่เคยทำอ่ะสมมติเรามีแสนหุ้นเราลอง short ห้าหมื่นเนี่ยแต่คราวหน้ามันเด้งขึ้นไปสมมติเด้งไปแปดบาทนะครับแปดบาทเราเรานะฮะ
ขาย ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาซื้อกลับนะฮะ
อืม
มันมันอาจจะหลุดหกบาทจริงๆก็ได้เราก็มาซื้อกลับเราก็จะเห็นภาพเองนะฮะ
ค่ะ
ว่าว่าเอามาแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะอืม
แต่วิธีของผมที่ผมบอกอะถ้าถ้าหุ้นมันจะเป็นขาลงผมจะขายล้างพอร์ตก่อน
อืม
นะไม่ถึงว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับไม่ถึงว่าตอนที่อยู่ข้างบนนะที่เราคุยกัน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ อ่ะคราวนี้พอมันไม่ได้ทำมาเนี่ยการแก้ไขปัญหามันก็ต้องมาดูเป็นรายตัวถูกไหมครับว่าตัวไหนจะทำยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การการทำเนี่ยไม่ได้ทำให้เรากลับไปเท่าทุนในเวลาเร็วๆหรอกเพราะเวลาหุ้นมันลงเนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่มี โอกาสที่ทำได้ดีที่สุดก็คือว่าผมยกตัวอย่างว่าเราเริ่ม short มาจาก SET SET พันห้านะครับ
ค่ะ
แล้วเราทำไปทำมาเนี่ยก็คือหุ้นมันอาจจะลงมาพันสี่แต่ value ของเราอยู่ที่เซ็ตพันห้าอยู่เหมือนเดิมเนี่ยก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับพอเข้าใจนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าเซ็ตมันลงมาแต่หุ้นมูลค่าของพอร์ตของเราไม่ได้ลงมาด้วยเรากำไร
ค่ะ
สมมติเรา short พันห้าแล้วมันลงไปพันสามร้อยห้าสิบแล้วกำไรร้อยห้าสิบจุดวิธีทำแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่บอกว่ามันจะทำให้พอร์ตเราโตกลับไปเท่าเดิมใหม่นะนั่นเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ให้นับจำนวนหุ้นที่เข้าไปซื้อใหม่
ถูกฮะหรือว่าเอาเงินไป
ว่าว่าได้จำนวนขนาดไหน
หรือเอาเงินไปใช้ก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเข้าไปซื้อใหม่เนี่ยมันก็มันจะต้องเป็นหุ้นที่ที่ไม่ถึงว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปหน้านะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถือว่าหุ้นที่เป็นหุ้นปั่นอะที่วิ่งลงอย่างเดียวเงี้ยไม่ต้องไปซื้อก็คืออันนี้ต้องขายทิ้งเลยนะฮะซึ่งในหุ้นพวกเนี้ยก็คือว่ามันพูดออกสื่อไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
มันไปกระทบเยอะมากนะครับ
อืม
แต่ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนนี่ก็ก็ต้องโทรเข้ามาคุยกันเขาจะบอกได้นะฮะ
อ๋อ
ว่าตัวไหนเราคือเราเราจะทำปรับพอร์ตให้ก็คือว่าเข้ามาคุยกันนะแล้วเราจะบอกให้ว่าหุ้นของคุณในพอร์ตของคุณเนี่ยรายบุคคลขนาดเนี้ยคือตอนนี้มันต้องแก้เป็นรายบุคคลมันแก้รวมไม่ได้แล้ว
อืม แล้วแต่ลูกค้าที่ที่ถามมาเป็นลูกค้าไอล่านะฮะ
ใช่ ลูกค้าไอร่าเองก็เข้ามาคุยได้เลยนะครับเข้ามาคุยได้เลยเอาพอร์ตมาบอก
ค่ะอืม
marketing มาคุยได้เลย คือเวลาคุยเนี่ยมันไม่ใช่คุยว่าต้องทำเราจะบอกว่าแผนที่จะทำอ่ะสำหรับที่จะเตรียมไว้สำหรับหุ้นที่จะขึ้นเนี่ยที่จะเป็นคลื่นห้านะครับที่ว่าเซ็ตจะไปพันหกพันเจ็ดน่ะเราจะต้องปรับพอร์ตยังไง
ค่ะ
และขณะนี้เราต้องเตรียมเงินไปซื้อหุ้นพวกนั้นยังไง
ค่ะ อืมอืม
หุ้นตัวไหนที่เราก็คือต้องตัดใจขายทิ้งนะครับหุ้นตัวไหนที่เราถืออยู่นะครับหุ้นตัวไหนที่เราเล่น
ค่ะ
short against port เรามาซื้อกลับนะฮะ
อืม
มันมันจะมีสามมันจะมีสามแบบเลยก็ตอนนี้ต้องเข้าต้องเข้ามาคุย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไอร่าหรือลูกค้าที่ไหนนะครับ
อืม
แต่ลูกค้าที่ไหนก็ต้องมาเป็นลูกค้าไอร่าก่อน เราถึงจะทำให้นะครับเราไม่ได้คิดเงินอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะแนะนำกลยุทธ์ของการการลงขึ้นหน้าให้นะฮะโดยจากที่คุณไม่ต้องเงินมาเติมนะครับ โดยโดยโดยคาดหวังว่าคุณจะได้กลับไปเท่าเดิมนะครับ
เฮ้ย <chuckles> ค่ะ
กลับไปเท่าเดิมเพราะว่าคุณม่อนอย่าลืมว่า
ค่ะ
คนติดหุ้นตัวเล็กบางพอร์ตเนี่ยมันขาดทุนห้าหกสิบเป็น
โอ้ยพี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ ใช่
ซึ่งมันแก้ยากนะมันไม่ได้แก้ง่ายแล้วนะ
ค่ะ
เพราะหุ้นเป็นขาลงเนี่ยมันมันหุ้นขาลงทุกคนขาดทุนนะ
ค่ะ
ใช่แต่รายบุคคลเนี่ยสำหรับคนที่ที่เข้าใจแล้วทำแล้วกล้าทำเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม มันก็จะได้กลับมาเร็ว
มันก็มีโอกาสแก้ แต่ถ้าใครที่ทำไม่ได้นะครับ คุณม่อน
ค่ะพี่
มันก็ต้องต้องต้องยอมรับสภาพถูกไหมครับ
โอ้โห
ว่าว่าหุ้นเนี่ยมันเล่นได้สองขานะฮะ
ค่ะพี่โอ้ย
แต่แต่ไม่ไม่ไม่แนะนำว่าพอขาดทุนหุ้นแล้วก็จะไปเล่นฟิวเจอร์เพื่อจะเอาคืนเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ไม่มีทางนะยิ่งหมดมากมากกว่าเดิม
มี มีลูกค้าพี่ไปเล่นฟิวเจอร์เพื่อเอาคืนด้วยนะ
ก็ตรงนี้อันนี้ก็ต้องต้องต้องเป็นก่อน เพราะว่าฝ่ายจะฝึกเป็นนะมันคือฟิวเจอร์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยมันเล่นได้มันเล่นได้ทั้งสองขานะฮะ
อืมอืม
อย่างหุ้นเนี่ยมันต้องรอให้มันขึ้นเท่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมันจะมันจะมันจะตอนลงอ่ะมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก short ไป
ค่ะ
short ไปมันก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอกแต่มันทำให้ position เนี่ยแทนที่จะขาดทุนยี่สิบอาจจะขาดทุนแค่แค่อ่าแค่สิบสองแค่แปดนะฮะแต่มันยังไงมันก็ต้องขาดทุนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พอ short ทุนไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ถึงว่าจะรอไปซื้อที่ bottom
ค่ะ
จังหวะหนึ่งก็ต้องซื้อคืนละ
อืม
นะครับแล้วว่าจะลงไปอีกพอเด้งมา short อีกก็ลงจังหวะก็กลับไปซื้ออีก
โอ้โฮโอ้โฮ ค่ะ
อันเนี้ยมันทำแบบเป็นการทั่วไปไม่ได้มันต้องทำเป็นรายบุคคล
ค่ะ
นะครับคือรายบุคคลที่เข้าใจที่จะทำนะฮะ
โอ้โฮ คนเป็น
ส่วนถ้าใครจะแก้ไขโดยวิธีที่ขายหุ้นทั้งหมดแล้วมาเล่นฟิวเจอร์เนี่ยเรากำลัง
ค่ะ
trying to break เขาเรียก trying to break even effect คือจะเอาคืน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แบบเนี้ยเพราะเราเราก็เหมือนกับที่เขามาเล่นหุ้นเนี่ยหุ้นง่ายกว่าฟิวเจอร์ทำไมเรายังขาดทุนต้องกลับไปถึงความเป็นจริงนะครับ ว่า
อืม
แล้วฟิวเจอร์เนี่ยมันยากกว่าหุ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราจะชนะได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แล้วคนขาดทุนฟิวเจอร์แล้ว ทีเฟกแล้วเนี่ยก็บอกว่างั้นก็ไปเล่นทอง ซึ่งเลเวอเรจมันสูงกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันใช้ margin ต่ำกว่า มันเป็นไปไม่ได้มันยิ่งขาดทุนหนักก็ไปอีก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกการเอาคืนนะครับ คือต้องนิ่งๆสงบสติอารมณ์ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ต้องกลับไปว่าเราต้องมีความรู้นะครับ
ค่ะ
ในการเล่นฟิวเจอร์หรือว่าเล่นทองคำเนี่ยต้องวิเคราะห์ได้เองไม่งั้นนะอย่าเข้ามานะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่
มันมันจะหมดเลยนะฮะทที่หุ้นเนี่ย
อืม
ขาดทุนยังไงมันยังเหลือนะครับ อาจจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหลือ
ค่ะ
แต่ฟิวเจอร์เนี่ยเล่นไปแล้วมีโอกาสติดลบนะครับ
เงินหมดหมดหน้าตัก
ถ้า force sell แล้วก็ไม่เอาเงินไปเติมเติมไม่ทันแล้วเขา force sell แล้วติดลบนะ
อืมต้องต้องเอาเงินไปเถอะแถมให้เขาอีกอ่า
ใช่มันจะต้องเอาเงินไปใส่เพิ่มนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีความรู้ยานะครับ
อืมอ่ะ
หรือไม่เคยมีประสบการณ์ยานะครับ
อืมอืม
ตอนนี้นิ่งๆนะครับ ไม่ใช่เวลาที่จะ ในขณะเวลานี้นะครับ ไม่ใช่เวลาที่อยากจะขาย
ค่ะ
ยู วี อยากจะขายซิลิคิวเฮาไม่ใช่แล้วนะฮะถึงแม้พวกนี้มันจะลงนะครับ
อืม
เพราะเรามองเซ็ตลงแค่พันสามร้อยห้าสิบนะฮะ
ค่ะ พันสามร้อยห้าสิบทนต่อไปอีกร้อยจุดอ่ะ
ใช่ฮะ ใช่ เอ้ยพันสามร้อยห้าสิบอีกนิดเดียว
<laughs>
สามสิบจุดเองมอน
โอ้ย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 
ใช่ไหม
แรง ฮะอ่ะก็คงไม่มีอะไรทองคำคืนนี้ค่ะพี่
ทองคำก็ที่บอกนะครับ นะ ยู วี มันแตะหกบาทแล้วมันเด้งกลับเลยเห็นไหม
ค่ะ
มันโลมันวิ่งกลับแล้วนะฮะ
อืม
ทองคำก็ ก็อย่าเพิ่ง short นะ
อย่าเพิ่ง short นะ
ก็อย่าเพิ่ง short นะมันยังอยู่ที่เดิมอะนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูเดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าไอ้จุดที่บุกของมันเนี่ยมันเราสามารถที่จะเล่นได้ไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเราดูนะครับว่าคืนนี้ถ้ามันเด้งไม่ผ่าน หนึ่งสองหกศูนย์จุดสองเก้า นะครับ แล้วมันวกลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่อย short นะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านก่อนนะครับ แล้วลงมานะครับ แล้วก็ต่ำกว่า
ค่ะ
ถ้าถ้า short ชัวร์หนึ่งสองสี่ศูนย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสี่ศูนย์เป็น short เลย
ค่ะ ค่ะ โอเค ส่วนท่านที่ตาม บี บี แอล วันนี้ยังยืนอยู่ที่ระดับประมาณเอ่อบาทร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
ครับ
พี่ให้เข้าตอนวันก่อนร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า
ก็ บี บี แอล เค-Bank ก็ยังกำไรอยู่หมดอ่ะ
ก็ต่อใช่ไหมฮะตรงนี้
ก็ต้องถือต่อไป
โอเค
นะฮะมันต้องต้องประคองอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พรุ่งนี้มันอาจจะกลับมาเปลี่ยนเป็นกลุ่มน้ำมันประคองหรือเอาสื่อสารประคองคือมันอยู่ใน
อ๋อค่ะ
Big Cap อ่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งผมให้เหตุผลไปในในหลายรายการบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเงินจะเข้าเนี่ยรายการคุณบ้านผมก็บอกถ้าเงินจะเข้าเนี่ยมันต้องเป็นเงินที่ฝรั่งกลับเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับเข้ามามันก็ซื้อหุ้นใหญ่ก่อน
อืม
มันไม่ใช่ซื้อหุ้นเล็กกับหุ้นกลางนะฮะหรือว่าถ้าเขาจะเอากองทุนวายุภักษ์เข้ามานะฮะเขาก็ต้องซื้อหุ้นใหญ่ก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะนั้นหุ้นเล็กยังไงมันก็จะยังไม่ขึ้น
ค่ะอ่ะ
นะครับเราก็ต้องปรับพอร์ตหุ้นเล็กออกแล้วก็ไปอยู่ในหุ้นใหญ่ก่อนนะครับ
ได้ อ่ะได้ค่ะ
มันมันเหมือนถึงว่ายังมีความหวังนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็หวังกันหกเดือนเก้าเดือนต่อไป
เออหวังไปแต่ถ้าจะมองข้ามไปหลายๆปีอย่าเพิ่งมองเลย
<laughs> อ่าอ่า
นะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ทำอะไรกัน
ค่ะ
คือจริงๆในไส้เนี่ยคุณม่อนว่ารอบหน้าที่จะขึ้นอ่ะมันเป็นกลุ่มน้ำมัน
ค่ะ
มันไม่ใช่หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เอาสรุปชัดๆไหม
อ่า ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ติดดอย
ครับ นะครับแต่ไม่ใช่ว่าซื้อน้ำมันตรงนี้มันยังลงปตทมันลงไปสามร้อยยี่สิบได้แล้วค่อยซื้อตอนเดือนกันยา
<laughs> ค่ะ อืมอืม
เข้าใจนะครับ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจก็
ยังขาดทุนอยู่ ปวดหัว ปวดหัว
ปวดหัวก็ยี่สิบบาทเนี่ยนะฮะรอรอซื้อปตทนะครับ
อืม อืม ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว จะเอา ยู วี
ไม่มีตังค์จะเอา ยู วี คืนก็ซื้อหกบาทเดี๋ยวก็ขายแปดบาทนะครับได้เยอะด้วยห้าสิบได้ได้
อืม ซื้อหกบาทขายแปดบาทชัดนะ
ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ถามให้แล้วนะ <laughs> ปทไม่ต้องมาบอกไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ถามให้แล้ว ยูวีผมดูให้นะครับ
มันติดไปหมดแล้ว
ยูวีหลุดแปดบาทมานะครับท่านี้ต้องกลับไปที่แปดบาทเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่กลับไปนี่ไม่ซื้อเบียร์ช้างกินนะบอกก่อนนะ
เดี๋ยว นี่นี่ไม่ต้องมาพูดเลยแสนสิริพี่อะโซล่ายังติดกันหมด
โอ้ ยมันมันก็ของทุกคนแหละ
<laughs> ของทุกคนแล้ว
นะครับวิกฤตวิกฤตก็ของทุกคนแหละ
เดี๋ยวนี้เขากระจายกันหมดแล้วนะ
แต่ตอนแต่แต่ใน Morning Brief บอกว่าแสนสิริสี่บาท stop loss
อืม
นะครับครั้งหลังมาก็สามบาท
อ๋อใช่ใช่
stop loss ก็ไม่ stop loss จะทำยังไง
พี่วิกิตพี่วิกิตสั่งให้ stop มาตั้งแต่สี่บาทแล้วฮะใช่
stop สี่บาทให้ชัดเจนใครเป็นลูกค้าไอล่ากลับไปดู
เออใช่คุณผู้ฟัง
Morning Brief นะครับสี่บาทมาตั้งเป็นเดือนเลยวันหลุดสี่บาทต้อง
อ่า อ่า อ่า
stop loss
ค่ะ
พอ stop loss แล้วลงมาซื้อกับสองบาทยี่สิบใช่ไหมครับ
อืม
ได้บาทแปดสิบนะครับมีแสนหุ้นได้คืนมาแสนแปดเอาเงินนั้นไปเที่ยวเมืองนอก
อืม ค่ะ อืม
ได้หุ้นกลับมาเท่าเดิมอันนี้เข้าใจไหมครับ
ค่ะ ไม่เข้าใจติดหุ้นติดหุ้นปวดหัว
ถ้าถ้าถ้ามันติดถ้ามันหลุด stop loss ด้วยให้ทำอย่าไปทำก่อนมันแต่
ค่ะ
stop loss เป็นจุดที่ต้องทำนะฮะ
เออ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้จะไปฟังรีรันที่พี่นิพนธ์พูดนะ
ครับ
มันไม่เข้าสมองเลยเมื่อกี้
อะไรคราวนี้ถ้าไม่เคยทำ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่ามาขายสิริแถวนี้เขาเรียกขายหมู
อ๋อเขามาเก็บของกันแล้วสองบาทเนี่ย
ไม่ใครเก็บไม่เก็บไม่รู้ดีบาวได้ประมาณสักสองบาทแปดสิบแล้วค่อยขาย
อืมอืมอืม
แถวนี้ไม่ใช่มาขายมันขายหมูฮะ
โอ้ยมันไม่ขายแล้วมันจะเอาต่อแบบถัวถัวมันได้สักสามบาทแล้วปล่อยไม่ได้
ถัวไปเถอะเดี๋ยวผมผมว่าถ้าผมพูดถึงสิรินะ
ค่ะ
หลุดสองบาทเนี่ยราคาต่ำสุดน่ะ
อืมไม่ไม่รู้รู้ไอ้ตอนนี้มันสองปีที่แล้วมันก็ตรงนั้นแหละ
หลุดสองบาทเนี่ยมันประมาณบาทห้าสิบอะสรุปอะ
อืม
แต่มันยังเด้งขึ้นไปไปก่อนแล้วไม่ค่อยลงฮะ
ฮะฮะ
เทคนิคบอกอย่างนั้นนะครับ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวคืนนี้ไปฟังต่อมันไม่เข้าเลยพี่
อ่าครับงั้นกลับไปฟังหลายๆรอบนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ